อ่านะคะ ช่วยที่บ้านทำงานบ้านด้วยค่ะ
เอารถถอยหลัง
มีย่ารดแปลงนี้เลยลูก แปลงนี้ลูกแปลงนี้ย่า ย่าจ๋า เออกำลังรดนะคะ กำลังช่วยที่บ้านรดน้ำอยู่ค่ะ อ่า
สวัสดีค่ะวันนี้มารถถอยสังนะคะ
นี่
เป็นเมียลาบมี
น้องมิยากำลังปลูกนี่นะคะ
น้ำ แหลมคม
คุณแม่กำลังทำสวนให้ใหม่
มัน
เป็นสวนเศรษฐกิจพอเพียงเลยค่ะ ช่วงปิดเทอม นี่เนี่ยค่ะ นี่
และรถ
ย่าคะ ย่า เดี๋ยววันนี้
รถ
เอาลูกอ่ะ
อันนี้ผลผลิตนะคะ ตอนนี้กำลังปลูกหัวไชเท้าและถั่วฝักยาวค่ะนี่นะคะนี่แปลง
ไปนู่นลูกไปตรงนู้น
ไปตรงนู้นเดี๋ยวถอยสัง
คุณพ่อเซตแปลงให้มิย่า เอาให้มิย่าปลูกผักในช่วงโควิดค่ะ นี่นะคะ นี่ของเธอ
ยา
มิย่าใส่ฟางเองสังเกตนะคะ ฟางจะเลอะเทอะนิดนึง
โอ้
อ่า นะคะ นี่
น้ำ บัวรดน้ำมีชีวิตไหมคะ
อืม
โบ
มาเอาน้ำมาลูกมา
อุ้ยรถไฟฟ้า
เร็ว
โอ้โหท่อเต็มเลยเป็นนักวิทยาศา
นี่ค่ะ
สตร์
ส่วนของมิย่านะคะ อันนี้พาน้องมิย่ามาปลูกตะไคร้ค่ะ อันนี้นะคะ ตะไคร้กำลังเริ่มขึ้นเนาะ อันนี้นะคะ ตะไคร้ นี่ ส่วนของน้องมิย่า นี่ก็สวนด้านข้าง อันนี้คุณตาทำสวนไว้ให้เล็กๆ ข้างๆบ้าน เอาไว้ให้มิย่าสูดอากาศ
ๆมาเร็วๆ
เอาต้นไม้บังบ้าน
เอากระเป๋า
อ่านะคะนี่
มารถให้เสร็จก่อน
มิย่าขาเร็วลูก
นี่เหมือนกัน
นะคะ ช่วงเช้ามิย่าจะมาช่วยคุณแม่ รดน้ำแบบนี้นะคะ นี่ฝีมือค่ะ ใส่ฟางโดยมิราชินีค่ะ เละเทะ แต่พยายามให้เขาทำเองค่ะ อันนี้กองฟาง ไปซื้อกองฟางมา ให้มิย่าโรยฟางก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ดูค่ะ ข้างทาง